Shut down. Retreat! You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. Double kill.
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
Call of the Wild.
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวสกินของ Arum สกินนี้เนาะ ก็อยู่ในร้านค้าพเนจรกิจกรรมเพิ่งเข้าวันนี้เลย ก็นอกจากจะมี Arum แล้วก็มีเอมิลี่ แล้วก็มียีน่าเนาะที่เป็นสกินในธีมเดียวกันนะครับก็ใครสนใจก็มาดูกันได้นะ ลองไปสุ่มหากันได้ แต่สำหรับเราเรามีสกินครบแล้วล่ะ ก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปสุ่มเนาะ ก็เลยทำคลิปนี้กัน จะบอกก่อนว่าเกมนี้มันก็แปลกๆหน่อยเนาะ เพราะเราอะเราแค่อยากเล่นแบบเป็น Arum สาย mage แล้วก็สาย flicker ด้วย แล้วก็ในเกมนี้มันก็ตลกอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบคนในทีมมาเล่นป่าสองคนในเกมนี้เนาะ ก็อาจจะแปลกๆหน่อยก็ลองไปดูกันได้นะครับ สำหรับเกมนี้ไม่รู้เป็นไงเนาะ เดี๋ยวไปไปดูกัน โอเคครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้ามาตัวเกมกันเนาะ มาดูสกินของ Arum อันนี้กัน ก็อารมณ์เหมือนก็เหมือนบอลบอลอารมณ์บอลนิดๆเนาะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อันนี้น่าจะเป็นตัวโชว์ในบอลมากกว่าอะไรประมาณนี้ ก็ไม่เคยไปบอลหรอกนะ <laughs> แต่ก็เห็นเห็นมันรีวิวมันคล้ายๆ เพราะว่าอย่างสกินของยีน่าก็เป็นไพ่อะไรเงี้ย ของเอมิลี่ก็น่ารักดีนะ เป็นหูกระต่ายด้วย <laughs> เผื่อใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับสกินแนวนี้ เฮ้ย เรามาผิดเลนปะเนี่ย เราวิ่งตาม carry เพลิน เราเกมนี้ก็เนี่ยเรา อย่าบอกไงดี
Everything feels so
เราตั้งใจเอา flicker มาเนาะก็ตอนแรกตอนปกติจะเล่นเป็นไอที่เป็น
foreign.
heal ทั้งทีม แต่นี่เปลี่ยนเป็นอันนี้เอาอยากอยากเล่นดู พอดีเล่นเกมก่อนหน้านี้รู้สึกว่าอยากได้ flicker อยู่ก็เลยแบบเออลองเอาฟิกไอนี้มาบ้าง อาจจะ work อยู่มั้ง flicker ไปจับอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้จะทำ combo นี้ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะได้มั้งคล้ายๆโอเมนนะ เนาะก็น่าจะต้องสลับทีมอุ้ย นี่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 โอ้โอ้แย่แล้ว เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมมี flicker มันดี <laughs> หนีได้ด้วย <laughs> เปิดมาก็นำเสนอประโยชน์ของอันนี้เลยเนาะ flicker ก็โอเคแหละ แย่ไหมนะเกมนี้ <laughs> จะไหวหรือเปล่านะ ฮึบวะ โอ้ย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  Arum สาย mage แต่ว่าอาจจะออกเหมือนว่าออกของแรกๆอาจจะเป็นออกแนวแนวแท้งหน่อยเนาะแต่ว่ารอบหลังอาจจะออกเป็นแบบ mage mage นิดนึง เพราะว่า เราเห็นมีฟลอเรนติโนด้วยอาจจะออกตัดเลือดมาสักหน่อย <laughs> อาจจะแปลกๆนะนะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูในเกมนี้ ก็ถือว่าคลิปนี้ก็รีวิว skin ไปด้วย ทำสิ่งที่อยากทำด้วยแล้วก็ดูป่าสองคนในทีมเรา แต่ว่าเขาก็สละหนึ่งตัวนะ อย่างนาคอนนะก็ยอมไปเลน offlane แล้วก็ เอ่อเอนโซก็จะไปเป็นป่าแทนเนาะสำหรับเกมนี้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียว เยี่ยม วีล่าเก่งเกมนี้ <laughs> มีคนแบกละสบายใจ อืม วาบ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  โอเคไวโอเลตกลับแล้วเนาะ อืมแต่ได้ first blood น่าจะโอเคแหละ เป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับเกมนี้ <laughs> โอ้ยเขากำจัด Abyssal Dragon แล้วเร็วไปปะโอเค เราเพิ่งได้ ulti มา พร้อมจับมากตอนนี้ขอจับหน่อยสิ มาให้จับซะดีๆนะ เดี๋ยวจะจับ เอาไงมาให้จับยังไม่มาเลย <laughs> ใจร้ายจัง โอเค โอเค เอาไงต่อดีนะ คืบคืบคืบ โอเค โอ้ยโอ้ยข้างตรงกลาง ตรงกลาง ตรงกลางเขาไฟกันอะ เขาไฟกันแล้วอ้า เฮ้ย จับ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  โอเค ไวโอเข้าไวโอให้ได้ไวโอ เยี่ยมไวโอ โอ้ถ้าไวโอเข้าไม่ได้นี่แย่เลย เนาะนิดเดียวเมื่อกี้นิดเดียวแบบ อืม มันเสี้ยววินาทีจริงๆนะ โอเค อย่างน้อยๆไวโอ้ย เจ็บ อย่างน้อยไวโอก็เข้าทันแหละ ก็ดีดีดีเฮ้ยเฮ้ยเขาบวกกันเนาะ ใจเย็นเย็นเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวีล่า เยี่ยม โหดจัง วีล่าไวโอ นี่มันทีมตัว V อ้าว เราเป็นตัว A ตัวเดียวเหรอเนี่ย โอเค โอเค กลับแล้ว เต้นกลับตื้อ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  <laughs> น่าจะมีเสียงดนตรีเนาะ เออ ที่จริงถ้า skin เนี้ยมันสามารถทำแบบ miracle แล้วก็เป็นท่า warp ไปนั่นได้เนาะเขาไม่ได้ทำมาดิ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เล่นไปสนุกดี โอ้ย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 วีล่ารอดไหมเนี่ย โห ตื่นเต้นอะวีล่าจะรอดไหมเนี่ย รอดไหมอุ้ยรอดอ้าวไม่รอด <laughs> double kill โหดเกิน แล้วนั่นเข้าไปอีกแย่แล้ว triple kill โอ้ย เห็นไหมมันต้องออกตัดเลือดอ่ะ เอ้ย จริงมัน เจอนี่อ้ออ้าวแย่แล้ว หมดทีมปะเนี่ย เฮ้ย เราจะรอดป่ะ ดีนะมี flicker ยังหลบทัน โอ้ย หรือว่ามี flicker ก็ดีเหมือนกันนะสำหรับการเล่น Arum ทุกคนคิดเห็นไงคอมเมนต์บอกกันได้นะ เฮ้ย นี่แหละ โอเค เรากลับแล้ว โอ้ย เกือบได้แบบหมดทีม ดีนะ เรายัง โอ้ยโอ้ยวีล่า อย่าแกล้งวีล่านะ วีล่าจะบอก skin ใหม่ก็ไม่ใช่ มันเป็นฮีโร่ที่รีใหม่เนาะ แต่ว่าเราว่าชุดน่ารักขึ้นนะ แต่เราไม่แน่ใจว่า skin อื่นน่ะ มันก็ยังไม่เปลี่ยนนะ เท่าที่ เท่าที่จำได้นะ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเคปะ ไปดูกัน ไวโอเรามาแล้ว รอเราแป๊บ โอ้โห โอ้โห บวกกันใหญ่เลย เฮ้ย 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 เทไวโอดีไหมเนี่ย เท โอ้ เทไวโอแล้วกันไม่ไหวอะ มันสองลุมหนึ่งอะ ต่อให้เป็นแทงก็ไม่ไหวนะ เอาจริง โอเค เฮ้ย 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 เราเห็นนะ เห็นนะ เห็นนะ ปลา ปลาสุนัขไปหนึ่งตัว <laughs> เออ มาแบบ โอ้โห ไม่กล้า แหม วีล่าก็วิ่งเข้าวงเลยเหรอ ศัตรูจะเห็นตำแหน่งเราหมดอะสิ
Everything feels so
นะ มากันใหญ่เลย
foreign.
โอ้ย ไปไม่ได้ flicker ก็ไม่มี อย่าแล้ว อย่าแล้ว จับ โอ้ย จะจับแวน เฮ้ย จับผิด อย่าแล้ว โอ้ยโอ้ย ดีดีดี มีล้างสถานะ โอ้ย เหนื่อยเลย โอ้ยโอ้ย ไม่น่าเลย อ้า จริงๆเราเราเก็บถูกแล้ว เพราะไงวีล่าก็วิ่งมาไม่ทันอยู่ดีอะโอ้ย แต่นี้ไม่ได้ แต่เมื่อกี้บอกก่อนว่าไม่ได้ตั้ง อ้า ช่วยช่วยช่วย โอ้ย มันวาร์ปไปได้ ถ้ามีจับนะเมื่อกี้โดนแน่ <laughs> เอ้ย แขน กลับแล้ว เต้นกลับ ตึ๊ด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  เราชอบ skin เนี้ยตรงที่เป็นกระต่ายวิ่งอะ <laughs> มันน่ารักดีนะ
No one
เพราะว่าอย่าง
me.
skin อื่นๆ อย่าง skin มิโกะเป็นกระดิ่งใช่ไหม อุ้ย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 ค้างค้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระดิ่งไม่ไปเลยอ่ะ เฮ้ยยังไงดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างไปแล้ว โห เน็ตแดงเลยทุกคน อย่าแล้ว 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 ทีมด่าแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยเน็ต
I can take care of myself.
โหดมาก ว้า แย่จริง เฮ้ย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 โอเค พอได้ เฮ้ยเฮ้ย ยัง โอเค เริ่มส้ม เริ่มส้ม เริ่มเขียวแล้ว โอเค เน็ตเริ่มดี อะไรเนี่ย เน็ตค่ายอะไรเนี่ย <laughs> หรือว่าเพราะเราปรับเอฟเฟกต์สูงเกินไปไม่รู้แฮะ อุ้ย เจ็บนะ โอ้โห เอนโซ เอนโซไม่น่าดึงแทงมาเลยอ่ะ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว โอเค อย่างน้อยก็เริ่มได้เกาะไฟมาหน่อยนึงละ โอ้โห โอ้โห ดูจากสภาพ เอนโซ เอนโซยังไม่ละความพยายามนะครับ เอนโซ เอนโซ นายพยายามเกี่ยว carry กับ mage ได้ไหมอ่ะ นายอย่าเกี่ยวแท้งมาสิ นั่น นายห้าวจริง ป่าที่สอง ป่าทั้งสองตัวของเรา ทั้งนาคอนและเอนโซ โอ้ยทำไมเล่นป่าสองเขาน่าจะหยิบไอ้นี่มาผิดแหละ เรียกว่าอะไรนะ ไอ้ skill อะ เออเรียกว่าอะไรนะ อ่า เรียกว่า Challenger หรอ เออ skill นั่นแหละใช่แหละ <laughs> ยังเราก็หยิบ flicker มาไง เออ มันก็แปลกๆแหละ แล้วว่าเขาลืมเปลี่ยนไม่ใช่หรอก <laughs> เอาเป็นมา
Unleash the beast within.
punish มาสองคนเลยโอ้โห อย่างโหด
ช่วยดู นาครอส
ฟาร์มอย่างโหด ฟาร์มสองเลยเฮ้ย อ่าแล้วอันนี้คุณพี่หลุดแล้วเหรอ นาคอส อ๋อยังยังรอเรารอเรา โอเค ไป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  ฮึบฮึบฮึบ ยังไม่ได้ kill เลยอ่ะเกมเนี้ยแง่
Everything feels so
<laughs> อยากได้
foreign.
kill บ้างอ่ะ ขอ kill หน่อยสิ
เลนมังกร ระวังด้วย
ระวังระวัง เฮ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โห ลัมเบอร์ แต่จริงๆลัมเบอร์ skin นี้สวยนะ เป็นระดับ epic ด้วย มีเอฟเฟกต์ skill ด้วยไงเราว่าน่ารัก skin ใช้ได้ แล้วบางช่วงเปิด เก้าสิบเก้า คูปองด้วยนะ ถ้าจะไม่ผิด ก็ใครอยากได้ก็รอตอน เก้าสิบเก้า คูปองก็ได้นะครับ <laughs> แนะนำแนะนำ โอเค เอนโซ อย่างไรเอนโซทำลายป้อมได้ ในที่สุดป่าทั้งสองตัวของฉัน หนึ่งในนั้นก็ทำลายป้อมได้หนึ่ง เย้ <laughs> เฮ้ย การให้ยังไง ไม่โดนหรอก นี่เนี่ย ขอคิวหน่อยเถอะ ได้ไหม เออ ป้อมขอแรงนิดนึง เยี่ยม <laughs> หิวแหละ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรเลียนแบบนะครับ <laughs> หิวจะจัด โอ้ย ไม่หรอกมัน ultimate ของ Arum ไง ถ้าเราได้รับความเสียหาย คนที่โดนจับก็รับความเสียหายไปด้วย แบ่งๆกัน ป้อมต้องตีแรงๆนะ เราจะได้เออ ได้ใช้ประโยชน์จากตรง อุ้ย นาคอสไปซะละ โอ้ย เช่า เช่าใจจังเด้อ เฮ้ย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  เอนโซโหด เฮ้ย ตีแทง ตีแทง เฮ้ย เฮ้ย อยากดูต่อเลย รอดปะ เอนโซเป็นไง ได้ปะ ได้ สุดยอด เอนโซ แต่ก็ตายอยู่ดี โอ้ เอนโซกับนาคอส โห นาคอส ขอโทษที่ห้าว โอ้เออเออครับครับ เอาไม่ต้องกลับก็ได้ วีละไอไวโอเลตอยู่ไป
Hey, I can take care of myself.
โอ้ยเห็นจะเห็นนาคอสแล้ว อืม ไม่เป็นไรหรอก เขาก็พยายามอยู่แล้ว แล้วว่าเขาเอามาผิด ไม่มีหรอก <laughs> เฮ้ย นี่เนี่ย ว้า ตกใจอยู่เอะ
Feel light!
<laughs> น่ากลัวมาก jump scare สุดๆไปเลย โอเค เคลียร์ป้อมไป โอเค เดี๋ยวให้น้องกระต่ายไปชน เดี๋ยว อุ้ย น้องกระต่ายกำลังไปชน ออกอะไรดีอะ หรือออกเป็นแบบ mage ไหม ของเวท แล้ว ของเวทก็น่าสนใจนะ
No one's gonna chain me.
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ก็คือต้องซื้อสินค้าไปด้วย แล้วก็ขยับในการดูข้างหลัง <laughs> โคตร โคตรใช้ความสามารถ แต่ภาพมันมัวมากเมื่อกี้ เออ จางๆ ต้องแบบ เออ เนี่ยเอาเนี่ยไปชน ต้องเอากระต่ายไปชนให้ได้ น้องต่ายต้องไปชน เดี๋ยวเจอน้องตาย เจอน้องตายอุ้ย อ่า น้องตาย น้องตาย โอเค เยี่ยม อ่าอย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 ่าเห็นนะ เห็นนะ อย่ามาแกล้งเอนโซเรานะ เยี่ยม ดีนะมี ultimate ให้เอนโซเราไปเกิดใหม่ละ เฮ้ยออกอะไรดี ออกนี้แล้วกัน เดี๋ยวขายให้หมดเลย ขายให้หมดเลย ขายหมดเลย เฮ้ย เดี๋ยวดิ อันนั้นมันใช้ด้วยนี่นะไงไง จำผิด ออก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 เดี๋ยวเอนโซไม่ได้ kill ออกสิวีล่าออก เออ เขาเป็นป่านะ ต้องให้เขาเกิดนิดนึง เดี๋ยวเขาบอกเกิดเด้อ แต่เราก็เคยลาดนะ <laughs> เออ เอาเอาตอนนั้นเป็นครั้งเขาเรียกว่าอะไร กดเพลิน กดเพลิน ลืมมองเลือด เอ้ย โอเค ยังไม่ได้ kill เลย ก็ยังไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพการใช้ flicker กับอ่า ultimate เลยเนาะ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะ มันจะไล่จับยากนิดนึงอ่ะ เพราะว่าตัวที่เป็น mage หรือ carry มันอยู่แนวหลังเนาะ ก็คิดนี่คิดเองส่วนตัวการ flicker เข้าไปอาจจะอุ้ยว่าจะ flicker มากัน การ flicker เข้าไปอาจจะทำให้ช่วยจับง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้เข้าออก fight ได้ง่ายขึ้นนะ ความเห็นส่วนตัวเลยไม่มีอะไร แต่ไม่รู้เป็นไง เดี๋ยวมาดูเกมนี้แล้วกันเนาะ นี่ก็อยากเอา Arum มาเล่น mage ด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่ damage ของ Arum อุ้ย เป็น damage เวทด้วยไง ก็เลยคิดว่าเออการออก mage น่าจะ น่าจะ support วีล่าได้ระดับหนึ่งเอ้ย support Arum ได้ระดับหนึ่งโอเคแรงอีกแรงอีก เยี่ยม โอเคได้ kill สบายใจละ <laughs> โอ้ยแล้วก็มันคือทุกครั้งที่แบบว่าจะได้ kill ต้องเอาตัวไปเสียสละขนาดนี้เชียว โอ้ย legendary จะโดนปาดไป โอเค แต่นาคอสเป็นการอยู่นะ ก็ไปแดบดันป้อมไป เราก็รับบทตัวล่อหนึ่ง เฮ้ย มันอยู่ใน mage เวทนี่นะ นี่ไง เป็นวงแหวน มันจะลดเกาะรอบๆเนาะ แต่ลดไม่เยอะหรอก นิดๆหน่อยๆ น่าจะพอไปวัดไปวาได้ มั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อืม
ฝากดูแลป้อมด้วย
อือหือ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย โหดนั่นน่ะ โหดนั่นน่ะตีโคตรเร็วเลยอะ
เคลียร์ creep เลนกลางที
โอ้ย เราลองไปเล่นเอนโซบ้างดีไหม เรามีเอนโซด้วยนะ <laughs> แต่คือเล่นไม่ไม่เก่ง เอามาทำไมก็ไม่รู้ตอนนี้เริ่มคิดแล้วโอ้ยแต่เขา buff แล้วนี่นะ เห็นเหมือนเขา buff แล้วเขาเหมือนก็เลยคนเอามาเล่นเยอะ เขาบอก buff แล้วดูเล่นง่ายขึ้นเนาะ โอเค เอาออกคาถาน้ำแข็งดีไหม จะได้แช่แข็งเบาๆ
Everything feels so foreign.
เปล่าที่เลือกออกอันเนี้ยมันมีเหตุผลนะ ก็คือ item อันเนี้ยจำชื่อไม่ได้ที่ทำให้ลดเกราะศัตรูอยู่รอบๆ กับอันเนี้ยเพราะว่ามันมีค่าเลือดด้วย แล้วก็มีพลัง mage ด้วย โอเค จับตายไม่ได้ได้ โอเค ได้แค่ assist เนาะแต่ไม่ได้ช่วยอะไรมาก อ๋อ ที่จะบอกก็คือเราเลือกนี้เพราะว่ามันมีแบบ damage เวทด้วย แล้วก็มีพลังชีวิตด้วยเลยก็น่าสนใจอยู่ แล้วก็ไอกระทะน้ำแข็งก็มีเนาะ ก็มีพลังชีวิตแล้วก็มี damage เวท ก็เลยเลือกมาเนาะ ก็ใครอยากเลียนแบบก็ลองดูนะ แต่ไม่ค่อยแนะนำหรอก เดี๋ยวครั้งนี้เราออกเป็นตัดเลือดด้วยเพราะว่าเกมนี้เจอฟลอเรนติโนเนาะ ออกตัดเลือดไว้สู้กับฟลอเรนแต่ไม่รู้จะมีประโยชน์หรือเปล่านะแต่ตามจุดอุ้ยโคตรโหดแต่ตามจุดประสงค์เดิมของเราอ่ะเราต้องการเล่นสาย mage ไงก็เลยเออออกไปก่อนแล้วกันเนาะอย่าเพิ่งด่ากันนะ <laughs> อาจจะออกมั่วๆหน่อยแต่เราเล่นโหมดทั่วไปนะไม่ลง rank ลง rank เดี๋ยวเครียดกว่าเดิม <laughs> เล่นโหมดทั่วไปก็พอเยี่ยมโหดเกินวิ่ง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 โอ้โหโอ้โหตีเร็วเวอร์เอาไงต่อดีฮึบฮึบฮึบวิ่ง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 
No one's gonna chain me down.
เฮ้ยเหนื่อยจัง <laughs> จะรอดไหมนะเกมนี้ก็ออกของมั่วพอสมควร รอดักพุ่มจะมีใครมาไหมเฮ้ยมีมีเอ้ยโดนเปิดเปิดพุ่มเสียใจจังเฮ้ <laughs> เกมนี้คิวได้แค่สองเองแอซิดแปด <laughs> คิวสองจะตายไปสี่แล้วเฮ้ยไม่ให้จับหน่อยขอจับหน่อยก็ไม่ได้ง่ะ <laughs> ขอจับหน่อยออกมาให้จับหน่อยสิโอ้โหโอ้โหออกมาให้จับเพียบเลยจะจับได้ตัวทั้งละตัวหมดแล้วพอแล้วหมดแล้ว <laughs> เอ้ย ultimate หมด cooldown อยู่แป๊บนึงนะเยี่ยมนาคอสเก่งเฮ้ยป่าสองไม่ผิดหวังเอื้อไปแล้วนาคอสเยี่ยมไวโอเลตสุดโคยสุโคยโอเคตีไปจ้าทำลายป้อมเออเยี่ยมแหมซากป้อมตอนถล่มก็สวยดีเหมือนกันนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหโอ้เฮ้ยยูเอโหดเกิน ไม่กล้าเข้าไปเลย
Feel so foreign.
คือ skill เดียว kill ได้สองเลย double kill ด้วยโคตรโหดโหดจริงไม่กล้าเข้าใกล้เลยอุตส่าห์เล่นสาย mage ด้วยนะเราเออฝั่งนั้นคงไม่ออกโลกโลกกัน mage เวทหรอกเนาะ <laughs> อย่าออกเลยไม่ไหวไม่ไหวโอเคได้ตัดเรื่องไปแล้ว
I can take care of myself.
เป็นของที่ออกเดี๋ยวตลกที่สุดละต่อไปออกอะไรดีอ่ะอันนี้ดีไหมถ้าฟอร์ตี้ดีกำลังคิดอยู่ว่าหรือจะออกอีกอันหนึ่งที่เป็นกระทาแวมไพร์หรืออันนี้ดี <laughs> ลังเลจังอ๋อช่างเถอะช่างเถอะออกนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกลางทาง
No one's gonna chain me down.
<laughs> จะชนะหรือ เปล่าเนี่ยออกของมั่วไปหมดเลยเนี่ยตาเนี้ยเอ้ยเอาเหอะตานี้มันก็ตลกตั้งแต่มีมีป่าสองแล้ว โอเคไปต่อไปต่อโอ้เหอะเกมนี้น่าจะมีวีล่าช่วยเยอะด้วยแหละเอ้ยนาคอสก็ก็ไม่ธรรมดานะ
You're in my hunting.
วีล่าก็ช่วยเยอะนะสำหรับเกมนี้โอ้ยเหนื่อยจังไหนๆกันหมดแล้วมาเร็วมาเร็วลุยกลางเลยได้ไหมจบเลย <laughs> ได้หรือเปล่าเถอะโอเคฟื้นฟูเฮ้ยกันเยี่ยมกันหนึ่งหยุดตีเลยนะขอแรงๆขอหนักๆโอ้ยไม่ตายอ่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมนายชอบจับแทงล่ะนายพยายามจัด mage กับ carry สิ โอ้ยเหนื่อยจัง โอเค เดี๋ยว warp กลับดีไหม
Everything feels so foreign.
ไม่ไหวแล้ว นี่ฮึบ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 วิ่ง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  เอาไงดี ไปช่วยเอนโซ <laughs> warp กลับหรือไปช่วยเอนโซดี แต่ไม่ช่วยแล้วนี่ อ่าอ่าตี dark ค่ะตีตีตีโอ้ อุ้ย ขอโทษ เราวิ่งหนีอยู่เหมือนกัน เราไปโดนเอนโซพอดีเลย อย่าเลย ช่างเถอะ ช่าง dark
Unleash the beast within.
อ่ะปล่อยหมาหนึ่งตัว เอ้ย สุนัขหนึ่งตัว <laughs> แล้วก็ warp กลับบ้านกัน กลับบ้าน กลับบ้าน แต่เต้นกลับดีไหม <laughs> ออกอะไรดี เอาเหอะออกนี่แหละตามนั้นนะ แต่จริงอยากออกไอ้นั่นมากกว่าไอ้เวทแวมไพร์อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นไงจะได้ใช้หรือเปล่านะ
Hey, I can take care of myself.
อุ้ย โหดเกิน โหดเกิน รอเราด้วย เรามาแล้ว มาแล้ว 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 วิ่ง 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 เฮ้ย เฮ้ย โห ตีโคตรเร็ว เอนโซโหดมากเลยนะ แต่เราเล่นไม่ เราเล่นไม่เก่งอะประเด็น เคยหยิบมาแล้วแหละคนโดนด่ามาก <laughs> ป้ามันต้องทำเกมเยอะไง นี่ก็ทำเกมไม่ค่อยเก่งเอาจริง โอ้ย เข้าเหรอ จะเข้าไหม ไม่เข้าใช่ปะ เฮ้ย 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 เข้าเหรอ เข้าไหม เข้าไหม เข้าไหม
You're in my hunting ground.
อ่ะเราเข้า อ่ะเราเข้าคนเดียวก็ได้ ไม่มีใครเข้า เราเข้าเอง ได้ flicker จับไปหนึ่ง โอเค แหวนสอง เยี่ยม เฮ้ย double kill จะได้ ยู เอ ด้วยไหม โอ้ย โดนผลักอะ ยู เอ มี flicker อีก แย่จัง โอ้ย ไม่เอาแล้ว กลับบ้าน <laughs> เหนื่อย ว้า เกือบแล้ว ชีวิตเหนื่อยจังเลย <laughs> warp กลับ warp กลับ warp กลับเอ้ยเหนื่อยแล้ว จบเกมเลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เราว่าของน่าจะพอออกอันนั้นได้ ออกอันนั้นเลยดีกว่า เดี๋ยวขายเกาะนี้ทิ้งแล้วก็นี่ เวทแวมไพร์ ไม่เราชอบ passive ของมันไง ก็คือมันจะสร้างโล่ใช่ป่ะ ถ้า เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบ มีโอกาส เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบ แน่นอนเล่น Arum มาดูเวทแวมไพร์โหดขนาดไหน โอ้ย เอนโซ อีกนิดเดียวเอง เวลาตีป้อมหน่อย เดี๋ยวเราไปตีป้อมจบเลยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูดูดู damage ของเรานะ แรงขนาดไหน ทุกคนมาดูกัน <laughs> เราจะเอาตัวเราตีป้อม อย่างนี้เลย เราจะเอาตัวเข้าแลก เออ เอาตัวเข้าแลก creep ตี เอ้ย เป็นไง เป็นแผน <laughs> Arum ตีเบามากเลยอะ creep ตียังแรงเลย ใช่ปะ creep ตีป้อม หมัดเดียวจบเลยอะ แล้วดูเราดิ ตีไปตั้งเยอะเลือดแทบไม่ลดเลย เอาเหอะ
Hereafter,
เข้าใจ ได้ Arum ตัวมันบาง
your heart only beats for me.
เอ้ย damage มันเบา อันนี้ให้ เอ็ม วี พี นะวีล่า ก็เขาก็เก็บ kill ไปได้เยอะอยู่นะ เอาไปคนละหนึ่งไลค์นะครับ ขอบคุณนะครับ ป่าสองก็ใช้ได้ละมั้ง <laughs> เพราะว่าเขาออกออกเอาไอ้นั่นมา punish มาซ้ำแหละ ไม่มีอะไรหรอก โอเค สกอร์เนาะ kill สี่ ตายห้า assist เก้า ก็โอเคแหละ อันนี้ item ที่ออกในเกมนี้เนาะ ก็ใครอยากออกเลียนแบบก็ลองดูได้นะ แต่เราไม่ค่อยแนะนำตัดเลือดเท่าไหร่เนาะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกหรอก อันนี้ก็เป็นรายละเอียดในเกมนะ โอเคครับ สำหรับรายละเอียดในเกมเนาะ ก็สร้างความเสียหายไปได้ สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับความเสียหาย สามสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รับความเสียหายเยอะมาก ก็เข้าใจได้แหละเป็นแทงเนาะ เข้า teamfight สิบสาม ครั้งก็เข้าเยอะแล้วล่ะ <laughs> พยายามเข้าบ่อยกว่านี้แหละ แต่ว่าไม่ทันวีล่าจริงๆ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ คิดเห็นไงกับ skin นี้ของ Arum คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย